นั่นเลยนั่นเลย ปาดโทษตายตัว
เอา
ตัวนี้มันเอ่อ ต้องส่งมา
เสื้อผ้า birthday วันนี้เนี่ย
เออสบาย birthday
มันเอ่อ
เจ้าของอ่ะมีมีจะคนเนี่ยสองคนวะเนี่ย birthday
สองคนนี่แหละ
เอา
โอ
เจ้า
้
เอาเฮ็ดไปเฮ็ด
เจ้าภาพเป็นนักภาพทั้งหลาย
birthday ผู้สาว birthday ผู้สาว
ประกาศเด้อว่า
โอเคเนาะงานมื้อนี้นี่นะเป็นงานนั่นน่ะ
เลี้ยงส่ง
งานนี้สิเกิดขึ้นได้นะก็ย้อนว่าอ่าน้องเขย
โอ้ผมเป็นลุงส้ม
เนาะ
น้องเขย
อ่าเป็นผู้ที่จัดให้
แซงมาแซงมาเป็นน้องชาย
บ่น้องเขย
ว่าเราเป็นน้องเขยสิโอ
เออน้องชาย้
ย
เออหรือว่าน้องชายกับน้องสาวเป็นผู้จัดให้เนาะเป็นต้นต่อแล้วแม่น้องเขยอันน้องชายกับอันน้องสาวเป็นผู้จัดให้
เอาขอบใจขอบใจขอบใจ
เนาะ อ่านอกจากนั้นเนาะก็มีอ่าหลานเขยทั้งสองหลานเขยคือท่านคำใบและก็ท่านอ่าปลาลาเนาะ
คำใบมีสองคนเลยที่นี่คำใบมีอะไรแก้วเนี่ย
เออคำใบวิไลแก้วแล้วก็ปลาลา
รุ่นดารา
เป็นผู้จัดให้ปลาลาหรือปลาแดกเนาะ
ดาราสีหราช
เออคนนี้ละประแดก
นอกจากนี้ก็มีอ่าอ่าบรรดาอ่าน้องนุ่งและญาติพี่น้องที่ไว้มาร่วมในงานนี้เนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณขอบใจอ่าหลายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่าอ่าอาหารการกินก็แม่นอ่าในครอบครัวที่ว่าอ่า
เอาขอบใจขอบใจ
ว้าวว้าวตู้มี record ได้เนี่ย
Happy
Wow. Now, now be, now become the the
เอาทางนี้ห้อง birthday แล้ว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่า
เอา
ยังยังว่าบ่สุดเนาะ
อธิษฐาน อธิษฐาน
เพราะว่างานนี้นี่นะ
วัน เกิ
การมีงานอ่ะวันเกิดหรือว่างานไทยแลนด์
ด สุขสั นต์สุขสันต์วันเกิด
ของอ่า
คนใดนำเลิกประเสริฐจะเกิดนี้
อานา เนาะ บ่แม่น
เดี๋ยว นิดหน่อยนึง
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขอขอบใจ
เอาไม่มา
น้อง
ตอนนี้จะไปปาดปาด
เพื่อนมิตรที่มาร่วมในงานนี้ เนาะ
หน่อย
เพราะว่างานนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็คือว่าเรื่องอาหารการกินครอบครัวนะ บุญเพ็งสุขเสริม และคำใบ วิไลแก้ว และก็ ปลาลา เนาะ มาร่วมในงานนี้เป็นผู้สปอร์ต ในงานนี้ขอขอบใจ เรื่องเรื่องอันนี้นี่นะครับมีหลายสปอนเซอร์เนาะ ที่มาร่วมโดยเฉพาะอย่างนี้ การมีนักร้องเสียงหวานจากวงดนตรี บูสวาย
<laughs> บรูซไฟ
ว่า ว่า ว่าลุงส่งเราว่าไง ว่า กูจะไปลาวที่เที่ยวจังเลย ว่า เป็นยังคือว่า น้องลงมาหาบ่มาหากูแล้ว เราน้อยใจเราเองเนาะ อย่ามาละ มาแต่บ่มามันเป็นเรื่องของเราเองเนาะ
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมา
เมียก็ต้องแต่งงานก็บอกไป
ว้าว ตัวใหม่มาดิ มีตัวใหม่อีกวันนี้โอ้ยตายกันแล้วมีตัวใหม่อีก คงพ่อแต่งงานมาสักตายกันแล้วมีอยู่วันนี้
กูไม่ได้สนกับกูนะ
นอกจากมีนักร้องจากวงดนตรี บลูโซไฟแล้วมีนักร้องอมตะจาก สปปลาว ฮะ สปปลาว สปปลาวคือท่านเนี่ย
เนาะ
มึงได้จดไปอยู่อ่ะ มึงได้แดก
เพราะฉะนั้นจึงว่างานนี้แล้วก็มีอ่ะนะ ดีเจจากอาณาที่ว่าจัดรายการนี้ ท่าน
ดีใจเลย
มา มาจัดให้โอ้ ว้าย
ว่าบอกวันนี้ไอ้คนดีใจอะไร น้องลงไป มาเยี่ยมยามทางอาพเว่าบัวเศร้าจังเที่ยวถ้าบอกว่าเนี่ยอยากอยากอวยพรอยู่แต่ว่า บ่ยอมมัน ให้โอกาสเราได้อวยพรกันหน่อยจังเลย ก็โพสต์เลย
หักหัวใจเลยอ่ะ ไม่ได้ร้องหรืออะไรต้องลืมเลย หัวใจเจ้าเด้อ ฮัก คำว่าสู้มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนั้น อ้ายคงบ่มีมือนี้ มองย้อนทางที่สองเราผ่าน มีร้าวรานเป็นสาสี เคยกันอยู่ คนพ่อปันที มาฮอดมือนี้จังได เฮ็ดที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก คอยยืนอยู่ความเป็นนา เลือกหนักหนัก ก็ยังรับไว้ ไอ้เคยเป็นคนหักสัวสัว ไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้ทอดและสองคนเฮารอดมาได้ ฮัก อ้ายฮักหัวใจเจ้า แท้ ไอ้บ่เป็นน้ น้องก็ยังฮัก บ่เปลี่ยนแปลง ทุกข์ยากเพียงใดแก้มแดงเจ้ายังทนไหว เธอที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก คอยยืนความเป็นนา ถึงเจอเรื่องหนักหนักก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็นคนหักสัวสัว ไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้รอ แต่สองคนเฮารอมา ฮักอ้ายฮักหัวใจเจ้าเอง ที่น้องบ่ทิ้งบ่ปา เวลาที่อ้ายลำบาก คอยเป็นห่วงเป็นใย เจอหนักๆ ก็ยังรับไหว อ้ายเคยเป็นคนฮักส่วนตัว อ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้า สองคนเฮาตลอดมาได้ ฮักอ้ายฮักหัวใจเจ้าเอง เท่าใดแห่งฮัก อ้ายฮักหัวใจเจ้า
ສຸດຍອດ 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 ສຸດຍອດ.
ຍອດ ຍອດໝາກບວບ ຍອດໝາກອຶເລີຍນີ້.